คนจองครับคนจองครับ
รหัสเรือเจ็ดศูนย์สองนะครับ
ยังเหลืออีกคนนึงคุณจอยคุณจอยรออสจ
มินาสการเรนะ นาวานิ วาสิติ ของคุณเพ็ญศรี หาญทวิชัยนะครับ ก็กระผมอนุศาสนาจารย์ ขออนุญาตเป็นผู้นำประกอบพิธี ครับขั้นตอนนี้เฉพาะนะครับ ฆราวาสนะครับ
บางสกุลค่ะบางสกุลแตง
อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทาวะยธรรมิโน อุปัชฌตวานิรุชันติเตสังโมปัสสโมสุโข ท่านชีทันดรและเหล่าทวยเทพทั้งปวง
และเหล่าทวยเทพทั้ง
โปรดมารับ
คุณเพ็ญศรี หาญทวิชัย
ไว้ในความอภิบาล
ไว้ในความอภิบาล
ทั้งหลายด้วยเถิด
ของทั้งหลายด้วย
ให้โยมอย่างนี้ก็ได้ครับ ส่งต่อครับส่งต่อส่งต่อให้เลย ครับเพื่อพนมมือส่งครับ พนมมือส่งอัฐิครับ
คืนมาอุณานะจ๊ะแม่จ๋า อุณานะจ๊ะแต่แม่ยังอยู่กับลูกของลูก ย่านะโปยโยนโยนโยน
อย่างเงี้ยเหรอ
เออ แต่นี่มาโปรยแต่มาโปรย แตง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 โปรยไหม โปรยหมดเลยจ้า
ไปทำบุญที่สังขะ ไหนเห็นปลาเลยเหรอ
เดี๋ยวตังแตงได้รูปแล้วผม ลูกปลาเยอะ
เรือที่ลงกันก็รหัสเจ็ดศูนย์สองนะครับใกล้วันหวยออกแล้วเผื่อเป็นโชค
เจ็ดศูนย์สองอ่ะดู
เดี๋ยวแบ่งคนละ
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
เอามาพี่โก้สองสองไหมนี่ใช่ไหม
เสาเลข แกนิ่งมากเลยบอก
ฉันเป็นคนนิ่ง
แกไม่เคยซื้ออย่างนี้
เล็ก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 ส่งให้
มีเหรอไม่มีปลา มาอย่าใส่ถุงพลาสติกไปนะ ฮะ
มันเป็นแผ่นแผ่นแต่มันจะถึงหมดต้องชิ้นเล็กๆโอ้โหชิ้นเล็กๆไม่ไหว
นี่ก็ ร่วมกันให้ขนมปังอาหารปลาในทะเลแถวนี้ครับ
ไม่ได้สนใจเลย เนี่ยเพื่อนเพื่อน
เรือต่อเก้าหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเรือที่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านทรงดำริแล้วก็สร้างเป็นลำแรกนะครับ
เอาเครื่องชงกาแฟเรามาชงเองนะ
ไม่แต่จำได้นะไม่แต่ตัดตั้งแต่งวดที่แล้วนะงวดที่แล้วไม่ออกแต่ว่า
โหมันไกลนะ มีมีเจ้าภาพนะแต่ว่า อุ้ยอัดเหรอเดี๋ยวความลับ
เปล่าไม่ไม่ได้อัดบันทึกคลิปเฉยๆ
น้องเล็กน้องเล็กน้องเล็ก